สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรวิรยุทธ์ ภายเล็กครับ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ฝ่ายประถมครับ วันนี้จะมานำเสนอ Roadmap ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ครับ เมื่อพูดถึง Roadmap นะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของเป้าหมายหลักของการสร้างนักเรียนนะครับ ให้ออกไปเป็นพลเมืองโลกอย่างมีคุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงแบ่งเป้าหมายของเราออกเป็น สาม ระดับด้วยกันนะครับ ระดับที่หนึ่งก็คือในระดับโรงเรียนนะครับ ระดับที่สองก็คือในระดับชาติ และในระดับที่สามคือระดับสู่สากลนะครับ เราจะมาดูว่าในระดับโรงเรียนนะครับ ในระดับโรงเรียนเนี่ย เราก็กำหนดเป้าหมายไว้ดังนี้นะครับ ในช่วงของประถมต้นนะครับ เราจะ กำหนดไว้ว่านักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งจะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของการบวกลบจำนวนไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนักเรียนจะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของ ในเรื่องของสูตรคูณนะครับ แม่สองถึงแม่เก้า นะครับ ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนักเรียนจะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของการหารที่มีตัวหารหนึ่งหลักนะครับ ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นักเรียนจะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของการบวกลบคูณและก็หารนะครับส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับนักเรียนจะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของการบวก การลบ การคูณ การหาร ในเรื่องของเศษส่วนและก็ทศนิยมนะครับส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยเราจะนำทุกอย่างมารวมกันนะครับรวมไว้ในเป้าหมายของเราก็คือ แม่นยำในเรื่องของการแก้โจทย์ละคนนะครับแล้วก็โจทย์ปัญหาละคนครับ ส่วนเป้าหมายของเราในระดับชาตินะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะครับเราตั้งเป้าหมายไว้ว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนต้นเนี่ยจะต้องผ่านเกณฑ์ในการสอบ เอ็น ที นะครับส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายนักเรียนจะต้องผ่านเกณฑ์ของ การสอบ โอ เน็ต นะครับส่วนในระดับสู่สากลนะครับเราจะเรียนของเรานะครับเพื่อที่จะเข้าสู่การ สอบพิซซ่านะครับเพราะว่านักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาจะเป็นพื้นฐานที่จะต้องไปต่อยอดที่ระดับชั้นมัธยมนะครับซึ่ง การสอบพิซซ่าจะอยู่ในช่วงของ นักเรียนที่อยู่ในช่วงของชั้นมัธยมศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมการนักเรียนของเราไว้ให้พร้อมกับการที่จะต้องไปสอบพิซซ่าในอนาคตต่อไปนะครับ ซึ่งการที่เราจะ เตรียมนักเรียนเพื่อที่จะให้พร้อมกับการที่จะไปเป็นพลเมืองของโลกอย่างมีคุณภาพนั้นนะครับ คุณภาพนั้นเราจะใช้ในเรื่องของทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ครับ ซึ่งใน ทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ จะประกอบไปด้วย ทักษะในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ การให้เหตุผล การสื่อสาร สื่อความหมาย และการนำเสนอครับ และ ตัวที่สี่นะครับคือการเชื่อมโยงครับ และตัวสุดท้ายคือเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ครับ จากการจัดการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ให้กับนักเรียนของเรา ให้สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต ขอบคุณครับ